หนาวที่สุดในรอบหลายปี ยอดภูเรือเช้าวันนี้อุณหภูมิลดฮวบ แตะ0 องศาหนาวถูกใจนักท่องเที่ยวที่มาเยือน 12 มกราคม 2568 มวลอากาศเย็นกำลังแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ลมหนาวพัดแรง ยอดภูเรืออุณหภูมิลดฮวบเหลือ 0 องศาเซลเซียส อากาศบนยอดภูเรือที่หนาวอยู่แล้วหนาวเย็นลงกว่าเดิม อุณหภูมิโดยเฉลี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 8-9 องศาเซลเซียส และในวันนี้ลดลงจากค่าเฉลี่ยถึง 9 องศา ซึ่งบรรยากาศบนยอดภูเรือก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ นอกจากทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม ช่วงนี้ดอกนางพญาเสือโคร่งบริเวณยอดภูเรือก็เริ่มบานให้ได้ชมแล้ว และจะบานสะพรั่งในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ด้านนางสาวเนตรนภางามเนตร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือกล่าวว่าจุดชมดอกนางพญาเสือโคร่งในอุทยานแห่งชาติภูเรือมีหลายจุด แนะนำให้ไปชมตรงระหว่างทางจากด่านตรวจที่ 2 ขึ้นยอดภูเรือ ระหว่างทางจากลานจอดรถด่านตรวจที่ 2 ลงไปลานกางเต็นท์ภูสน และบริเวณลานกางเต็นท์ภูสน โดยจุดไฮไลท์ที่สวยงามและมีต้นนางพญาเสือโคร่งมากที่สุด และบานพร้อมกันในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้คือบริเวณหน้าห้องน้ำยอดภูเรือ ซึ่งปีนี้ทางอุทยานมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพดอกนางพญาเสือโคร่งได้สะดวกยิ่งขึ้น อีกทั้งจุดดังกล่าวสามารถเข้าถึงได้ง่าย นักท่องเที่ยวสามารถเดินลงมาจากยอดภูเรือประมาณ 50 เมตร ก็พบกลุ่มต้นนางพญาเสือโคร่งแล้ว สำหรับใครที่ต้องการชมดอกนางพญาเสือโคร่งท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามในพื้นที่ที่เข้าถึงง่าย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขอเชิญชวนให้เข้ามาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ สำหรับวันนี้นักท่องเที่ยวต่างตื่นเต้นที่เห็นค่าอุณหภูมิลดต่ำสุดเหลือเพียง 0 องศาเซลเซียส หนาวถูกใจนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ซึ่งเป็นผลมาจากมวลอากาศเย็นที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน และคาดว่าอุณหภูมิจะหนาวเย็นต่อเนื่องไปอีกตลอดทั้งเดือน